สวัสดีครับ อยู่กับช่องหลุนชูโชคคือเก่าครับผม วันนี้อยู่กับเจ้าฮีโน่ครับผม เอส เจ็ดร้อย โคตรงามพี่น้อง สุดๆแล้วครับผม อยู่กันที่ร้านเก้าอะไหล่แต่งครับผม อะไหล่แต่งรถบรรทุกนะครับผมบ่ว่าสิเป็นอะไหล่ไทยอะไหล่ญี่ปุ่นนะครับผม ขออนุญาตถ่ายคลิปด้วยครับมื้อนี้ ปื๊ด รถสีเหลืองครับผม เบิ่งนะครับผมแต่งหล่อ เหลี่ยมมืดขั้นครับผม มาบมาบ กระจงกระจกนะครับผม แต่โอ้ สุดแห้งครับผม อ๋อ เดี๋ยวสิพายางออกไปเบิ่งครับผม เพิ่นสิเฮ็ดอ่ารถร้านขายอะไรรถเคลื่อนที่นะครับผมนี่ นี่ด้านหลังนะครับผม อันนี้คือเปิดเปิดหลังรถนะครับผม อ่าก็สิมีขายของข้างใน เยอะแยะเลยนะครับผม เดี๋ยวไปส่องกันก่อนว่าข้างในมีหยังแหน่ นี่อ้ายเพิ่นกำลังเตรียมร้านเตรียมของนะครับผม ตัวนี้ก็สิเป็นอะไหล่นะครับผม ที่อยู่ข้างใน อือ บ่ว่าสิเป็นไฟสิเป็นน็อตสิเป็นใบ อ่า นี่ สติกเกอร์นะครับผม ซิลินอย ไฟท้ายนะครับ หลายๆรุ่นหลายๆแบบเลย มีหมดซุอันเลยครับ โอ้ สวยนะครับนี่ แต่เกาะใส่หน่อยเดียวยังงามเลยนะครับ กำลังฮิตครับตัวนี้ ปัดฝุ่นข้างหลังนี่เหลี่ยมๆนี่นะครับ แล้วก็เป็นไฟ แอล อี ดี เป็นขนาดยาวนะครับผม มาเบิ่งฝั่งนี้กันครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับผม นี่คือ อ่า ฝั่งที่เป็นตู้เปิดเนาะ นี่สิเป็นรถแบบนี้เลย นะครับผม รถแบบนี้เลย คนก็เข้ามาเบิ่งอะไรอยู่เรื่อยๆนะครับ นี่เป็นรถเปิดทางแบบนี้เลยนะครับผม สุดแห่งสิบสองล้อครับผม เบิ่งหัวครับ โอ้ สวยมากเลยนะครับนี่ บ่ว่าแต่ตัวใดครับร้านอะไรสักอย่างครับผม จัดเต็ม บ่ต้องห่วงของนะครับ นี่ แล้วก็ด้านในก็จะมี อ่า ตัวนี้ตัวแปะ อ่า ตัวแปะแบบนั้นนะครับ แปะข้าง เขาเอิ่นยังบอกบ่ถูก <laughs> วัยรุ่นดูไบนะครับผม นี่ กระจกครับผมหลังเตา นะครับ สวยๆเลยนะครับผมบ่ฮู้ราคาเด้อครับเด้อเขามาเห็นเขามาผ่านเขามานะครับสิมาซื้ออ่าไฟยุโรปนะครับ ไปติดแมคโครก็เลยได้แวะเข้ามาเบิ่งครับ โอ้แปลงหน้าฮีโน่ครับผมตัวนี้กรอบหล่อนะครับ ตัวนั้นน่าจะเป็นหน้าของอ่าวิกเตอร์นะครับผม แก้มไฟนะครับผม ครบชุดเลยนะครับผมครบชุดเลยนี่ชุดนี้คือชุด เพิ่นน่าจะมีทุกอันนะครับผมนี่ ครบชุดเลย เหลี่ยมโอ้ยเงาบับบับบับพี่น้อง เบิ่งความเงานะครับผมเบิ่งความเงา งานก็นะครับตัวนี้เป็นเชื่อมเมดนะครับผมมีมีหลายแบบอันนี้เชื่อมเมดอันนี้เชื่อมแตกเป็นจุด นะครับนี่เชื่อมแตกไปเป็นจุดนะครับ ขอบน็อตล้อนะครับผมนี่ในตีออกหลายคนแล้วล่ะ <laughs> ด้านหน้านะครับผมโอ้งามคักนะครับ รถเพิ่นให้งามนะครับผมรถเพิ่นให้งาม เดี๋ยวผมลบก่อนขออนุญาตครับ มาเดี๋ยวมาเบิ่งด้านหน้ากันครับอันนี้ตัวหัวนะ เจเจ <laughs> เจใหญ่อันนี้ด้านในนะครับผมด้านในก็สิเป็นอะไรแบบนี้เลยนะครับ ด้านใน บ่ฮู้มีหยังแน่นะครับนี่แต่ว่าหลายแห่งนะครับผมตัวนี้ก็สิเป็นน่าจะเป็นอ่าแต่แต่ล่มที่เพิ่นแปลงนะครับผม แต่ล่มที่เพิ่นแปลงใหม่นะครับตัวนี้ก็ชุดแปลงเสร็จเรียบร้อยนะครับ แต่ลมนะครับผมโอ้ยซับสามชานะครับผมสุดยอดแท้ๆเลยนะครับผมแล้วก็ ชุดแสงสว่างครับผมหลอดยาวหลอดไอบูนะครับผมหลอดสีแดงสีขาวมีครบเลยนะครับ นี่หลอดไฟ ครอบพวงมาลัยครับ เอาสีใดเอาแบบใดนะครับผมมีทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับผม แล้วก็ด้านในเนาะนู่นตัวคุณ ขอบแคป นะครับผมตุ๊กตามิชลิน มิชลินครับผมตัวตัวข้างในก็จะเป็นเหล้าด้านบนนะครับผมไฟเหล้าด้านบนนะ โอ้งามคักนะครับผม ไฟสีนะครับผม ครบครบเลยอะไรมาร้านเดียวจบครับผมสำหรับไผสิสิแต่งรถแต่งรอนะครับผมมาร้านเดียวจบนี่ ปลายทอครับผมหรือว่า ท่อหม้อก๋วยเตี๋ยว นะครับผมมีหลายแบบเลยขนาดมีตั้งแต่ คน มุดเข้าไปได้ จนหอดขนาดท่อหน่อยนะครับผมต่อหกท่อแปดได้เบิดนะครับผม ท่อแบบยุโรปเบาะเลคูโลนะครับผม ของเป็นหลายแห่งนะครับผม ของถือพร้อมนะครับนี่นะครับของอะไรขายถืออยู่บุรีรัมย์ร้านนี้นะครับผมสุดยอดแล้วนะครับ โอ้ หลายอันแห่งโอ้กินบ่ครับอ้าย <laughs> แล้วก็มาฟังพี่ครับผมฟังพี่ก็สิเป็นก็สิเป็นกระจกขออนุญาตได้ครับเด้อฟังพี่ก็สิเป็นกระจกนะครับผม มีแต่ขาสวยๆครับผม เหมาะเลย ใครอยากรู้ราคาเดี๋ยวผมสิแปะลิงก์ไว้ให้นะครับผมเป็นเพจเพิ่นนะครับผมส่งทั่วประเทศนะครับผมส่งทั่วประเทศตอนนี้นะครับผมฝ่าวสั่งเขามาโอ้นี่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  เขาไปเบิ้งได้ครับผมนี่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  เก้าอะไรนะครับผมพิมพ์เข้าไปใน Facebook ครับผมเก้าอะไรนะครับ แบบนี้เลยนะครับผม โลโก้น่าจะได้เปลี่ยนใหม่นะครับผมจาก Isuzu เอฟ อาร์ อาร์ สองหนึ่งศูนย์นะครับผมก็สิเป็นซีรีส์เจ็ดแล้วล่ะผมว่าเพิ่นน่าสิเปลี่ยนเปลี่ยนสติกเกอร์ใหม่แล้ว <laughs> นะครับผมเข้าไปได้ในเฟซนี่เด้อครับเด้อนะครับ โอ้ของเพิ่นเต็มแฮงนะครับมักแต่นี่แหละครับผม สุดยอดที่สุดนะครับผมที่สุดของที่สุดเลยคันนี้ งามแฮงนะครับผมงามแฮง งามมุ้ยมุงติ งามโพด อู้ สไตล์การแต่งรถเพิ่นสุดยอดแฮงนะครับผม สุดยอดสุดยอดเลย เออมุมนี้นะครับ เหลื่อมมับมับ
เดี๋ยวผมปิดเพลงให้ก่อนครับ
สุดยอดแฮงนะครับ
เปิดเพลงลิขสิทธิ์
ฮะ
เปิดเพลงเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
บ่ กระซิบได้ยินค่อยๆ อู้ สุดยอดของความงาม นะครับ เขามาได้เด้อครับร้านเก้าอะไหล่แต่งนะครับผมผู้เจ้าของเพิ่นเฮียเฮียเพิ่น เฮียใหญ่เพิ่นอยู่พุ่นนะครับ เฮ้ยเจ้าของ
ขึ้นไปได้เลยครับ
<laughs> ขอบคุณครับ เพิ่นปัดเพิ่นเมียนถานะครับเมื่อกี้เดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมขึ้นไปเทิงรถเพิ่นนะครับจักหน่อยนึงนะครับผม ข้าวหนึ่งนะครับผม <laughs> โอ้นะครับ เฮ็ดดีแฮงนะครับผม โอ้ด้านในนะครับผม นี่ ตัวนี้สิเอาไปแล่นจอดไว้ข้างทางขายเลยบ่ครับ
ครับ แม่นครับแล่นเล่ครับ
อ๋อ
เล่จอดอยู่ข้างทาง
พร้อมใส่ให้พร้อม
ครับผมพร้อมติดตั้งเลยครับ
พร้อมติดตั้งนะครับผม ของอยู่นี่ผมว่าก็สิเบิดหลายแสนอยู่นะครับนี่ มีแต่ของดีๆนะครับ นี่ด้านบนก็จะเป็นแบบนี้ผมว่าน่าจะพอได้เต็มนะครับน่าจะมาอีกชั้นหนึ่งนะครับผม บ่ว่าสิเป็นนะครับผมนี่ แต่ลงแต่ลมนะครับข้างใน เป็นออฟฟิศเพิ่นนะครับออฟฟิศเพิ่นข้างใน เฮ็ดเป็นไฟ อ่ามีมีระบบแปลงไฟมีอิหยังครบซุอย่างเลยนะครับ อู้นะครับ สุดยอดแฮง ถือว่าเป็นรถที่ครบเครื่องเลยนะครับตัวนี้บ่ทันได้เต็มนะครับหมวกหมวกหมวกนี้สวยมากเลยกำลังนิยมครับหมวกนี้ นะครับ เพิ่นว่าสิไปจอดเลยนะครับผมจอดให้เลือกเลยนะครับนี่มีครบคุยางครับทีนี้ร้านนี้เมื่อกี้มีครบคุยางเลยนะครับ บ่สิเป็นหลอดฟงหลอดไฟนะครับผมแต่ นะครับตุ๊กตาเอาเดี๋ยวเบิ่งมุมกว้างครับเป็นแบบนี้นะครับเด้อคือจังเฮือนหลังนึงเคลื่อนที่ได้นะครับ คือจังเฮือนหลังนึงเคลื่อนที่ได้เลยแต่มีแต่แนวงามๆเลย คือซุมื้อนี้มันเป็นสมัยใหม่กันแล้วนะครับมันเป็นสมัยใหม่กันแล้วนะครับมันสิท่าให้ลูกค้ามาซื้อของอยู่ร้านก็บ่ได้นะครับตัวนี้เพื่อมีงานนะครับผมมีงานรวมอ่ารถบรรทุกหรือว่ามีงาน อ่าอิหยังต่างๆก็สามารถเป็นเคลื่อนที่เร็วไปได้เลยนะครับผมซึ่งเครื่องมืออุปกรณ์เพิ่นก็ครบ นะครับแล้วก็มีการ อ่า ติดตั้งให้พร้อมนะครับผมราคาก็บ่ได้แพงนะครับผมนี่บางส่วนมันก็สิมีราคาโชว์อยู่แล้วนะครับผมนี่ เรท หนาเลย นะครับนี่ก็พันกว่าบาทนะครับผมสวยๆติดเข้าไปแล้วนี่รถสิแบบว่า ดูดีมีราคานะครับผมนี่ เห็นเราอยากได้พี่น้องเห็นเรากิเลสล้วนๆเลยบัดนี้โอ้นี่ได้ดาวผมว่าสิไปติดรถนะ
อะไรครับ มีไฟ
นี่
หลัง
ว่าจะไปติดไอ้เต็มใจนะครับผม เต็มใจเราต้องมีดาวติดยังไงยังสิอยู่ล่ะ
ใช่
มันต้องเจาะบ่นี่ ติดเต็มใจตั้งใจนะครับนี่ละดาวนี่ละที่อยากได้นะครับผม ปันน้ำฟงน้ำฝนมีมัดนะครับผมครบคู่ยางเลยนะครับ โอ้ย นะครับผม ไปนะครับ รบกวนเพิ่นดนเติบแล้วนะครับ เอาเดี๋ยวมาเบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับสำหรับมุมเต็มๆเพิ่นออกให้แล้ววันนี้ โล่งเลยบาทนี้ นี่ ร้านเก้าอะไหล่ครับผม บุรีรัมย์บ้านเดียวกัน ติดถนนลาดยางครับผมเส้นชำนิ นางรองนะครับ เส้นชำนินางรอง ผมมักแต่นี่แหละครับผม สุดยอดเลย นะครับ สีนี่เป็นกากเพชรนะครับผมเหลี่ยมมับมับ เหลี่ยมพึบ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  ไปโอเคครับผมเดี๋ยว มือเฮามาซื้ออะไหล่น้ำเพิ่นนะครับเดี๋ยวเฮาสิมารีวิวให้อีกรอบนึงนะครับผม มื้อนี้มาเสิร์ฟๆเบิ่งซื่อๆ <laughs> ขอบคุณเจ้าของร้านเพิ่นหลายๆด้วยครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับผู้ใดสนใจนะครับผมร้านเก้าอะไหล่นะครับผมบุรีรัมย์นะครับเด้อเข้าไปใน Facebook ได้ ติดต่อได้นะครับผมเพิ่นขายตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับผมมีส่งทั่วประเทศนะครับผมนายส่งต่างประเทศนำละคิดว่า นะครับ ไปแล้วครับพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ